ข้อถัดไปนะครับ ขอให้พระอาจารย์อธิบายคำว่าขันธ์ห้าโดยละเอียดพร้อมยกตัวอย่างเวลาปฏิบัติครับ
ขันธ์ ขันธ์ห้า เวลาปฏิบัติอ๋อ ก็ เวลาโยมนั่งรู้ลมหายใจเนี่ย นะ เมื่อเช้านี่เอง พาโยมก็นั่ง สมาธิแล้วก็ โยมก็บอก จิตดิฉันนะคิดแต่เรื่องโมโหเรื่อยเลย อืม นี่จิตมันไปงั้น เราให้นั่งรู้ลมหายใจมันไปคิดเรื่องโกรธไม่พอใจใช่ไหม อ่าเพราะนั้นเวลาโยมนั่งรู้ลมหายใจเนี่ย ลมคืออะไร ลมคือรูป พระศาสดาตรัสไว้เอง พระองค์ตรัสว่าลมหายใจเข้าและลมหายใจออก นั้นคือกายอันหนึ่งในกายทั้งหลายเห็นนะ ลมคือกายเพราะนั้นเวลาโยมรู้ลมโยมไม่ต้องไปกังวลเอ๊ะฉันยังไม่ได้พิจารณาผมขนเล็บฟันหนังเลยหรือกระดูกน้ำเหลืองน้ำเลือดไม่ต้องนะ โยมอยู่กับลมเนี่ยพระศาสดาอธิบายจนกระทั่งเข้าวิมุตติได้เลย ไม่ต้องอย่างอื่น เพราะนั้นยืนยันโดยคำพระศาสดาว่าลมคือกายกายคือลม นะ ลมหายใจเข้าและลมหายใจออกนั้นเป็นกายอันหนึ่งในกายทั้งหลายเพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ ภิกษุนั้นย่อมชื่อว่าเป็นผู้ตามเห็นกายในกายอยู่เป็นประจำเห็นนะอ่า นั้นตามเห็นกายในกายไม่ใช่โยมต้องพิจารณาธาตุดินอย่างเดียวอยู่กับลมก็ได้ นะ และเรียกว่าผู้นั้นกำลังทำความเพียรเผากิเลส โยมอยู่กับลมนี่เผากิเลสแล้วนี่เผากิเลสเพราะจิตมันอยากจะเคลื่อนออกไปเห็นนะ เพราะนั้นโยมรู้ละ รู้จักละลมคือรูป นะ จากนั้นรู้ลมไปมาปุ๊บไปคิดเรื่องอดีต ความจำได้หมายรู้พระเจ้าเรียกอะไรสัญญา เห็นนะ สัญญาเกิด เวลาโยมไปคิดสัญญารูปจะดับจิตจะดับจากรูปคือลมหายใจ แล้วจิตดวงใหม่จะไปเกิดในสัญญาโยมเพลินไปสักหนึ่งนาทีโยมดึงกลับมาอีกสัญญาจะดับ ลมจะเกิด รูปนามเกิดดับแล้วแค่นี้แค่นี้เอง เห็นไหม พระเจ้าอธิบายด้วยพระองค์เองในเรื่องของอาหารสี่ในเรื่องกัปพลี อาหารสี่ตั้งแต่กัปพลีกาลาหารผัสสาหารมโนสัญเจตนาหารวิญญาณอาหาร แล้วอธิบายในวิญญาณอาหารว่ารูปนามเกิดดับแค่นี้ ใครเห็นแค่นี้ อริยสาวกผู้นั้นเนี่ยกำหนดรู้การเกิดดับของรูปนามได้แล้วแค่นี้เอง นะ โยมรู้จักอะไรรูปสัญญา ดึงมาลมสักพัก ไปคิดอนาคต สังขาร ดึงกลับมา รู้ลมสักพักหนึ่ง ไปสุขทุกข์พอใจไม่พอใจอีกแล้วดึงกลับมาลม นะ จิตจะวนอยู่แค่สี่ธาตุนี้ วิญญาณขันธ์จะวนรู้อยู่แค่รูปเวทนาสัญญาสังขาร ตรวจได้เป็นปัจจตังของแต่ละคน เห็นไหมว่าสิ่งเหล่านี้มีอยู่ในตัวของเรา ซึ่งคำถามนี้ไม่น่าเกิดเลย เห็นนะ มันแปลกไหมมันเป็นเรื่องของเราแต่เราไม่รู้ เพราะเราไม่รู้บัญญัติศาสดา ไม่รู้ความหมายแห่งสัญญาไม่รู้ความหมายแห่งสังขาร ไม่รู้ความหมายแห่งเวทนา นะก็มีอยู่กับเราอยู่ตลอดเวลา พระตถาคตจึงบอกว่าพระองค์พูดในเรื่องที่ตัวเราเนี่ยมีไม่ได้พูดในเรื่องที่ตัวเราไม่มี นะ เรามีอยู่หมดเลย นั้นศาสดาจะเป็นคนบัญญัติชื่อของธรรมชาติต่างๆและโยมไปบัญญัติใหม่ไม่ได้เลยนะธรรมะชั้นลึกถ้าโยมไม่ใช้บัญญัติศาสดาจะสับสนอธิบายต่อไม่ได้ โยมจะหมดคำพูด หมดบัญญัติที่จะใช้ เพราะนั้นพระเจ้าจึงบอกอย่าบัญญัติใหม่ตถาคตเป็นคนบัญญัติ ตถาคตย่อมรู้พร้อมเฉพาะถึงพร้อมเฉพาะซึ่งธรรมธาตุนั้น ครั้นรู้พร้อมเฉพาะแล้วถึงพร้อมเฉพาะแล้วย่อมบอกย่อมแสดงย่อมบัญญัติย่อมจำแนกแจกแจงย่อมทำให้เป็นเหมือนการหงายของที่คว่ำนะ พระองค์จะเป็นคนแจกแจงแจกแจงออกไปธรรมชาติอะไร ไปทีละเรื่องทีละราวจนโยมค่อยๆเข้าใจสาวกค่อยๆเข้าใจไปตามลำดับ ใครจะอธิบายธรรมธาตุในโลกธาตุนี้ได้ทั้งหมด ได้ดีได้เก่งอย่างพระศาสดาไม่มีไงโยมไม่มี พระองค์จึงบอกอย่าฟังคำคนอื่นฟังคำตถาคตคนเดียว นะ เพราะนั้นถ้าโยมไม่ฟังคำคำตถาคตหมดสิทธิ์เลย โยมจะไม่เข้าใจเรื่องพวกนี้เนาะ แล้วบัญญัติศาสดาไม่ยากเกินไปมันคือความความจริงนะยากง่ายต้องเอามาทีหลังต้องเอาเรื่องความจริงมาก่อนความจริงอยู่ที่ไหน ใช่ไหมพุทธวจนะ นี่เป็นอย่างนี้นะ เพราะนั้น ตรงนี้โยมก็นั่งดูไปดูมาก็เห็นครบละขันธ์ห้า วิญญาณคือผู้รู้ลมหายใจเข้าออกไม่มีความรู้อะไรใครรู้ว่าลมไหลเข้าไหลออกวิญญาณ เพราะฉะนั้นพระศาสดาจึงไม่เคยสอนเรื่องคำบริกรรมเลยทั้งชีวิต ถ้าโยมเจอพระศาสดาสอนเรื่องคำบริกรรมเอาพระสูตรมาให้อาตมาดูด้วยอาตมาจะเปลี่ยนคำสอนเดี๋ยวนี้ นะ แต่ถ้าไม่เจอโยมเปลี่ยนไหม อ่าใครใช้อยู่โยมกล้าเปลี่ยนไหมเปลี่ยนตามพระศาสดากันเดี๋ยวนี้เลยโดยอาศัยตำราเดียว นะ คือบาลีสามรัฐและตรวจได้วินาทีเดียวเดี๋ยวนี้ ใช่ไหมแลกกันไหม อ่าอาตมาให้โยมเปลี่ยนหรือจะอาตมาจะเปลี่ยนแลกกันก็ได้โยมค้นคว้ามาเลยถ้าโยมเจอว่าศาสดาเจ้าชายสิทธัตถะเคยสอนคำบริกรรม งัดพระสูตรมาเลยใช่ไหมอ่า แล้วเรามาเปลี่ยนกัน นะอ่าเพราะนั้นถ้าเคยสอนอ่าสารีบุตรท่องคำบริกรรมอย่างนี้อย่างนี้นะอ้าวเรามาทำกัน ก็ในเมื่อไม่สอนเราก็ไม่ ไม่เติมบัญญัติไม่บัญญัติสิ่งที่ไม่เคยบัญญัติไม่เพิกถอนสิ่งที่บัญญัติไว้แล้วต้องจำอย่างขึ้นใจตรงนี้ เพราะฉะนั้นถ้าโยมมีคำบริกรรมโยมจะไม่รู้จักผู้รู้เลยสักทีโยมจะรู้จักแต่ผู้คิด โยมนั่งคิดคำบริกรรมตลอดคิดตลอดเลย พระพระพุทธเจ้าให้รู้จักจิตตสังขารการปรุงแต่งของจิตการคิดแล้วทำจิตตสังขารให้ลำงับสงบหยุด เข้าใจไหมอ่าในอานาปานสติสูตร นะ นี่ รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตตสังขารแล้วทำจิตตสังขารให้ลำงับหยุดการปรุงแต่ง จน รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตต่อไปลองดูต่อไป พอจิตตสังขารระงับโยมจะรู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิต นะ อ่า จะเข้าก้าวเข้าไปสู่จิตตานุปัสสนา เพราะนั้นการรู้ลมหายใจเข้าออกเนี่ยจิตรู้ลมเนี่ยพลิกไปได้สี่มุม โยมโฟกัสไปที่ลมหายใจ จะเป็นกายานุปัสสนา และทำอันเดียวก็หลุดพ้นได้ไม่ต้องวิ่งไปทำเวทนาจิตตาธรรมาก็ได้นะ พระศาสดาอธิบายเองเลยว่า รู้ลมหายใจเข้าออกสติปัฏฐานกายาบริบูรณ์ยังไงโพชฌงค์บริบูรณ์ยังไงวิมุตติเกิดขึ้นได้ยังไง แล้วย้อนกลับมาอธิบายใหม่นะเธอรู้ลมหายใจนะและถ้าเธอพลิกมุมไปว่าการทำในใจเป็นอย่างดี ต่อลมหายใจเข้าและลมหายใจออกนั้น เป็นเวทนาอันหนึ่งในเวทนาทั้งหลาย เพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ ภิกษุนั้นย่อมชื่อว่า เป็นผู้ตามเห็นเวทนาในเวทนาทั้งหลายอยู่เป็นประจำ เห็นเวทนาในเวทนาอธิบายด้วยลมหายใจอีกแล้วเห็นไหม แล้วก็อธิบายต่อไปถึงสติปัฏฐานบริบูรณ์โพชฌงค์บริบูรณ์วิมุตติบริบูรณ์ แล้วพระศาสดาย้อนกลับมาอธิบายลมหายใจใหม่ ว่าถ้าเธอพลิกไปดูมุมของรู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตถ้าเธอเห็นว่าจิตเธอกำลังรู้ลมนี่เป็นจิตตานุปัสสนา พระองค์ใช้บทพยัญชนะว่าเราไม่กล่าว นะ อานาปานสติ ว่าเป็นสิ่งที่มีได้แก่ผู้มีสติอันลืมหลงไม่มีสัมปชัญญะเพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ภิกษุนั้นย่อมชื่อว่าเป็นผู้ตามเห็นจิตในจิตอยู่เป็นประจำดูจิตดูอย่างนี้เห็นนะ เพราะฉะนั้นถ้าโยมไปคิดอยู่โยมจะรู้รู้จักจิตไหมไม่รู้จักโยมจะรู้จักแต่ผู้คิดไม่รู้จักผู้รู้ที่รู้ลมอยู่เฉยๆเห็นนะ นี่เป็นเหตุผลง่ายๆทำไมพระเจ้าไม่เคยสอนคำบริกรรมเพราะโยมจะไม่รู้จักผู้รู้ นะ สาวกมาแต่งเองเรื่องคำบริกรรมเนี่ยมาแต่งกันเอง นะในยุคหลังๆเพราะนั้น ถ้าโยมเห็นว่าผู้รู้ฉันกำลังรู้ลมนี่เป็นจิตตานุปัสสนาและเธอกำลังทำความเพียรเผากิเลส แต่ถ้าใครเห็น ความไม่เที่ยงจางคลายดับไม่เหลือสลัดคืน จิตที่กำลังรู้ลมแปลเปลี่ยนฟับ ปั๊บไปไปเกิดตรงนั้นดับตรงนี้เกิดตรงนี้ดับตรงนี้เกิดตรงนั้น คนนี้จะเป็นธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน เห็นความไม่เที่ยงจางคลายดับไม่เหลือสลัดคืน นี่ เห็นความไม่เที่ยงอยู่เป็นประจำความจางคลายอยู่เป็นประจำความดับไม่เหลืออยู่เป็นประจำสลัดคืนอยู่เป็นประจำเป็นผู้ตามเห็นธรรมในธรรม เห็นไหม อาตมายืนยันโดยคำพระศาสดาตลอด ไม่มีคำสาวก นะไม่เอาอาจารย์คนไหนก็ไม่เอา พระศาสดาอันดับหนึ่งเก่งที่สุด นะ นั้นโยมจะได้มั่นใจได้เลยว่าใครจะพูดขัดอย่างนี้ คุณนะต้องเปลี่ยนคำพูดไม่ใช่ให้ศาสดาเปลี่ยนคำพูดใช่ไหม พระศาสดาพูดมาก่อนคุณ สองพัน กว่าปีและคุณเป็นสาวกสาวกแปลว่าผู้ฟังคำสอนของศาสดา นะอ่าไม่ใช่คิดเองอย่าพูดเอง นะ ก็ได้ครบละมั้ง นะ
ข้อถัดไปนะครับ
เอ๊ะอันเมื่อกี้มีสองคำถาม
ถามว่าจะติดตามการบรรยายธรรมพุทธวจนะได้ที่ไหนบ้างถ้าไม่สะดวกเดินทางไปวัดครับ
ติดตามการบรรยายธรรมได้ในเว็บไซต์นะ ในเว็บไซต์จะมีตารางปฏิทินบอกให้ในแต่ละเดือนว่า อาตมาไปบรรยายที่ไหนบ้าง นะเช้ากลางวันเย็นไปที่ไหน ก็ มีเว็บ ให้หลายเว็บจริงๆมากกว่านี้ แต่นี่เอาเว็บที่มีศักยภาพสูงๆมา อย่าง มีเดียวัดนาป่าพงจะโหลด จะโหลดข้อมูลได้นะแล้วก็ถ่ายทอดสด ตัววัดแนบก็ถ่ายทอดสดได้นะอย่างนี้ อืม ติดตามใน สื่อออนไลน์ตรงนี้นะ ประโยชน์ในการติดตามนั้นพระผู้มีพระภาคได้ตรัสนะว่า ประโยชน์ของการติดตามนะก็คือ เพื่อให้ ผู้เก่านะธรรมะที่พวกเราสั่งสมมานานนะ ประโยชน์อะไรเล่าสำหรับการติดตามพระองค์บอกว่าเพื่อ ได้ซึ่งกถาวัตถุสิบอย่าง นะกถาวัตถุสิบอย่างคือความมักน้อยความสันโดษความสงบสงัดการไม่คลุกคลีการมีความเพียร ศีลสมาธิปัญญาวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะ ถ้าไม่ใช่เพื่อประโยชน์อันนี้ผู้เก่าไม่สมควรจะติดตามไม่มีความจำเป็นนะ แต่เพราะความจำเป็น จึงต้องติดตามพระศาสดาอย่างใกล้ชิดก็เพื่อ ได้ฟังกถาวัตถุสิบอย่างนี้ซึ่งกถาวัตถุสิบอย่างนี้เป็นธรรมะเครื่องขูดเกลากิเลสนะ จะทำให้เราขูดเกลากิเลสดังนั้นเราต้องมีเหตุผลในการติดตามนะเราติดตาม ฟังธรรมะพระศาสดาเพื่ออะไร นะ และพระองค์ ได้ตรัสไว้แล้วว่าธรรมะก็ดีวินัยก็ดีที่เราแสดงแล้วบัญญัติแล้ว แก่พวกเธอทั้งหลายธรรมวินัยนั้นจักเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลายโดยการล่วงไปแห่งเรา เราติดตามธรรมะก็คือเราติดตามพระศาสดานะ